โอ้โห เข้าเกมมามีตังค์อยู่สองบาท ให้ตายเถอะ อุ๊ยอุ๊ยอะไรครับเนี่ยสวัสดีครับน้องรัก
สวัสดีครับที่รัก
เออแต่งตัวเป็นอะไรครับเนี่ย
เทพหมาในเงาครับพี่
เทพหมาในเงา
ใช่ครับ
แม่น่ารักเชียร์
พ่อเห็นที่ผมส่งไปให้ไหมครับ
ที่ผมส่งให้ อ๋อ อันนี้เหรอ ไอ้รูปเนี่ยเหรอ
ครับ
มันคืออะไรครับเนี่ยผลปีศาจอะไรแปดสิบบาทสามสิบสองบาทคืออะไร
มันคือผลปีศาจที่เขาเอาไว้ขายกันในท้องตลาดครับผม
ราคาตามนี้นะ
ครับ
ขายได้ด้วยครับ
ขายได้ครับ
เฮ้ย
พ่อสนใจอยากหารายได้เสริมไหมครับ
จากการขายผลเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย เอาดิ เราจะรวยกันแล้ว และวันนี้พี่ก็มีข่าวดีสำหรับคนที่ชอบเล่นเกม อาร์ โอ วี มาฝากนะครับ นั่นก็คือในวันที่ สิบถึงสิบสอง กุมภาพันธ์นี้ จะมีการแจกฟรี skin สุดเท่ แกล็ก Rice Cooker หรือจะเรียกว่าแกล็กหม้อหุงข้าวก็ได้นะ เป็น skin ใหม่ล่าสุดของแกล็กนะครับฮีโร่ support ที่หลายๆคนชื่นชอบ ซึ่ง skin นี้เนี่ยแกล็กเขาก็จะมาพร้อมกับหม้อหุงข้าวไฟฟ้าสุดเฟี้ยวที่ติดอยู่ด้านหลังนะครับ แถมส่วนหัวก็ยังเป็นหม้อหุงข้าวอีก หน้าตาน่ารักเชียวและภายในเกม skill ต่างๆก็ยังมีเอฟเฟกต์สวยงามมากขึ้นอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่ง skill สอง หรือ skill ultimate เท่จัดใครไม่อยากพลาด skin ฟรีมีเอฟเฟกต์สวยๆแบบนี้นะครับ วันที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้ skin ฟรีเท่ๆแบบนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด เอาแล้วครับผมกลับมาแล้วนะสำหรับ Bloxfruits กับ
ลูกชายครับผม
โอ้โหสวัสดีครับผมวันนี้ลูกชายพี่เป็นเอ่อหมาน้อยไปแล้วนะ ก็กลับมาแล้วนะครับ อี พี นี้ก็น่าจะเป็น อี พี ที่เอ่อเอ่อเก้าสิบหรือเปล่าครับ
แปดสิบเอ็ด
ฮะ เท่าไหร่นะ
อ๋อเก้าเก้าเก้าสิบเอ็ดครับ
อ๋อเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดเหรอ เฮ้ยใช่เก้าสิบ
เก้าสิบ
โอเค งงนิดนึงนะครับ เราสองคนเออไม่ค่อยได้ถ่ายเลยช่วงนี้ เป็นไงบ้างครับลูกหลังจากเอ่อหยุดไปหลายวัน
สบายดีครับ
สบายดีนะ แล้ววันนี้ส่งอะไรไหมพ่อดูครับ เป็นอะไรเนี่ย ราคาผลปีศาจตามท้องตลาดนะครับ มันคืออะไรยังไงครับเนี่ย อธิบายให้ท่านผู้ชมเข้าใจสิ
คือผลปีศาจที่เป็นรูปแบบนี้ครับผมมันคือราคาผลปีศาจที่เขาขายกันในท้องตลาดครับผมคือเวลาผมขายครับผมจะฝากเพื่อนผมไปขายครับแล้วก็มาหาราคาคนละคนละครึ่งครับผม
โอ้มีการฝากเพื่อนขายด้วย
ครับ
อ๋อ แล้วเดี๋ยวนี้ได้ขายบ้างไหมครับ
ไม่ครับผมเมื่อก่อนผมขายขายมาเติม
อ๋อเดี๋ยวนี้
Robux ครับ
อ๋อ แต่ตั้งแต่พ่อมาเล่น Blox Fruits ด้วยก็คือพ่อเติมให้
ใช่ครับ
<laughs> อ๋อ นี่น้องรีบอร์นเมื่อก่อนมีอาชีพขายผลปีศาจเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้ยน่าสนใจมากเลย แล้วแล้วแล้วพ่อต้องทำยังไงถ้าพ่ออยากจะขายอยากจะแบบเอาเงินมาเติม Robux บ้างอะครับ
อืมงั้นพ่อจะขายผลเหรอครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันมันผิดกฎอะไรปะเนี่ย
ผิดกฎ Blox Fruits นิดหน่อยครับผม
เอ้าผิดยังไงอะ
คือถ้า Blox Fruits จับได้ก็คือโดนแบนเลยครับ
โอ้จริงเหรอ
ครับถาวรเลยครับ
แล้ว
ครับข้อหา black market
อ๋อ คือโดนแบนได้ด้วย
ครับ
อ๋อ น้องรีบอร์นเลยถึงต้องฝากเพื่อนขายอย่างนี้เหรอ
ครับพี่
อ๋อ คือลดความเสี่ยงใช่ไหม เราไม่ได้เป็นคนขายเอง
ครับ
อ๋อ โอเค เข้าใจแล้วครับ งั้นพ่อก็ขายได้ดิใช่ปะเฮ้ย
ครับ
เจ๋งว่ะ เดี๋ยวพ่อขอไปสุ่มผลดีกว่า รีบอร์นสุ่มผลกันดีกว่าครับ
โอเคครับ
ว่าแต่เมื่อก่อนลูกขายได้กี่บาทครับ
ขายได้ร้อยสองร้อยเองครับเอาไปเติม
โอ้โห
Robux ครับผม
โอ้โห ราคาน่ารักเชียร์ เดี๋ยวสุ่มผลแป๊บนึงนะ หนึ่ง สอง สาม เอ๊ะ เดี๋ยวนะ
อ้าว เฮ้ย
ตังค์ไม่พอ
ปังไม่พอครับ
ลืมไปว่าคลิปที่แล้วเราทำเอ่อทำเงินศูนย์บาทกันนะครับ คลิปนี้เลยเหลือแค่สองบาท โอ้จบเลยอดสุ่มผลเลยว่ะไหนดูนี่ผลอะไรขายบ้าง ถึงจะไม่มีตังค์ซื้อก็เหอะ คือลูกจะบอกว่าผลปีศาจมันขายได้จริงถูกไหมก็จะชวนพ่อไปขายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันค่อนข้างน่าสนใจนะ เพราะว่าพ่อชอบอยู่แล้วการซื้อขายค้าขายอะไรเงี้ยพ่อชอบมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วครับผมขายไอเทมในเกมอ่ะว่าแต่เพื่อนคนที่ขายผลให้ลูกเขายังอยู่ไหมครับ
ยังอยู่ครับผม
เฮ้ยจริงเหรอมานี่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 นี่ลองติดต่อเขาไปดูนะว่าบอกว่าพ่อผมมีผลปีศาจขายครับนี่นั่งโต๊ะเทรดเลยลูกนั่งโต๊ะเทรดเลยเรามาเช็คกันก่อนว่าเราอยากจะขายผลอะไรได้บ้างนะของลูกมีผลอะไรแบบน่าจะแพงบ้างอ่ะน่าจะขายได้บ้าง
ผลเสือครับ
เฮ้ยผลเสือนี่ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
กับล็อกเก็ตครับ
เฮ้ยล็อกเก็ตน่าจะขายไม่ได้ <laughs> เก็บไว้เลยครับล็อกเก็ตอ่ะน่าจะไม่มีราคานะของพ่อก็มีเอ่ออย่างผล ghost นี่ขายได้ไหม
ได้ครับแต่ไม่มีใครเอาครับ
อ๋อขายได้แต่ไม่มีใครซื้อ
เหมือน ไม่มีใครเอาเหมือนเหมือนพ่อไงครับ
อ๋อก็คือแบบมันไม่เทพใช่ไหม
ครับผม
แล้วผลพระอย่างเงี้ยขายได้ไหมครับ
ขายได้ครับเด็กเขาต้องการ
เฮ้ย เด็ก <laughs> อ๋อใช้คำว่าเด็กเลยเหรอโอเคงั้น
ครับผม
เดี๋ยวพ่อวางไว้ก่อนผลพระนะแล้วก็อุ้ยผลพระพ่อมีสี่อันนะลูกอุ้ยของรีบอลมีบิ๊กมัม
พ่อก็ขายสี่ผลไปเลยครับ
ของรีบอลมีบิ๊กมัมด้วยอะครับ
ใช่ครับ
บิ๊กมัมก็ขายได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ผลมืดนี่ขายได้เหรอ
อืมผมเดาว่าน่าจะได้นะครับแต่ไม่ไม่ค่อยมีใครซื้อครับ
ผลเสียงขายได้ไหมครับลูก
ได้ครับ
ผลฟีนิกซ์อะฟีนิกซ์ขายได้ไหม
ขายได้ครับผมมีอยู่ครับพ่อใส่ไม่ได้
พอท่อกับสายฟ้าขายได้ไหมครับ
พอเท่ากับสายฟ้าขายได้ครับขายผมดีกว่าสายฟ้า
เอาเอาพอให้ลูกฟรีเลยถ้าพ่อจะขายลูกพ่อให้ฟรีเลยเออผลบิสซาดขายได้ไหม
ได้ครับ
ได้เหรอ
ได้ครับ
อ๋อโอเคกราวิตี้ล่ะ
อืมขายได้ครับขายได้
ขายได้ใช่ไหมแล้วทีเล็กล่ะครับ
ขายได้ครับอันนี้น่าจะแพงอยู่ครับเป็นผลใหม่
อันนี้คือแพงเลยเหรอ
ประมาณห้าสิบบาทนี่คือแพงมากเลยนะสำหรับผม
วิห้าสิบบาทเลยเหรอโอ้โหเราจะรวยกันแล้วครับลูกแมมมอสนี่ขายได้ชัวร์เลยก้านกล้วยเนี่ยใช่ไหม
ช่องช่างช่างการกล้วย
โอ้โหชัดเจนขายได้แน่นอนโมจินี่น่าจะมีราคาอยู่แล้วนะครับเวนอมนี่น่าจะมีคนซื้อป่าวะ <laughs> เวนอมลูกคิดว่าไงมีคนซื้อไหม
น่าจะมีอยู่ครับ
แล้วก็มังกรพ่อมีสองอันมังกรใกล้ rework แล้วนี่เพราะว่าหลัง rework เสร็จน่าจะมีคนอยากได้ไหมขายได้แน่นอน
ใช่ใช่
แล้วพ่อก็มีผลเสือกับคิซึเนะด้วยครับลูก
โอ้ยเสือกับคิซึเนะคิซึเนะอันนี้ขายได้แน่นอน
คิซึเนะ ใช่ใช่ใช่พอพ่อเห็นที่ลูกส่งมานี่ราคาเป็นร้อยเลยนะ
ใช่
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเอาผลพวกนี้ไปขายให้พ่อหน่อยเรา trade กันเลยแล้วกันครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพ่อจะฝากขายสักห้าผลก่อนแล้วกันลูกติดต่อเพื่อนให้หน่อยนะครับเพื่อนคนที่เขาเคยขายให้ลูกอ่ะพ่ออยากรู้มันขายได้จริงไหมแล้วมันได้เงินจริงหรือเปล่าอ่ะพ่ออันนี้เป็นอะไรที่แบบพ่อตื่นเต้นมากเลยพ่อชอบมากเดี๋ยวพ่อจะให้เป็นผลคิซึเนะนะครับแล้วก็ผลเวนอมไม่ขายดีกว่าผลเวนอมเอาเป็นมังกรไปแล้วกันคิซึเนะมังกรแล้วก็ผลเสือขายสักสี่ผลแล้วกันคิซึเนะมังกรเสือ
เสือเสือผมมีแล้วครับ
อ๋อเสือมีแล้วเหรอ
ครับ
คิซึเนะทีเล็กแมมมอสโมจิอันนี้ดีกว่ารีบอลสี่ผลนี้เอาไปขายให้พ่อหน่อยเพราะอยากรู้มันได้ตังค์จริงป่ะ
ได้จริงครับ
ได้จริงเหรองั้นงั้นงั้น trade เลยครับจัดไป โอเคผลแรกคิซึเนะนะครับที่พ่อต้องการจะเอาไปขายอยากรู้จริงๆว่าจะได้สักกี่บาทลูกเอาเสือมาฝากที่พ่อก่อนนะ
ครับผม
ส่วนผลที่สองก็จะเป็นโมจิอ่าโมจิเอาเอาคิซึเนะเก็บไว้ที่ลูกสิครับ
<laughs>
<laughs> โอเคส่วนผลที่สองก็จะเป็นโมจินะครับน้องรีบอร์นมีอะไรเทรดกับพ่อบ้างให้ได้สองล้าน
อืม
ผลอะไรก็ได้ลูกแพงๆอ่า
นี่ นี่
อีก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 ผลนึง
นี่
โอเคโอเคส่วนผลที่สองก็จะเป็นโมจินะครับไปฝากขายฝากขายโอเคผลที่สองผ่านไปส่วนผลที่สามก็จะเป็นทีเล็กนะครับจัดมาเลยครับลูกมีอะไรที่จะโอเคเฮ้ยฟีนิกซ์ก็ได้นะเอาฟีนิกซ์มาฝากที่พ่อก่อน
โอเคครับ
โอเคฟีนิกซ์นะครับโอเคผลที่สามก็จะเป็นทีเล็กนะครับที่จะฝากน้องรีบอร์นให้เพื่อนขายไปเลยไม่ใช่หลอกเอาผลพ่อนะลูกขายได้จริงแน่นะ
ขายได้จริงครับ
โอเคสบายใจแล้ว งั้นผลที่สี่ต่อเลยครับมาผลที่สี่นะครับผมที่พ่อจะฝากลูกขายก็คือแมมมอสจัดไปโอเคแลกกับเพนใช่ไหมเอาเลยครับ
เราคือเพน
อือฮึเรียบร้อยทั้งสี่ผลนี้เหลือเอาอีกผลไหมห้าผลไหม
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร
เอาสี่ผลก่อนเนาะ
ครับ
โอเคครับตอนนี้พี่ก็ได้ทำการเอาผลปีศาจฝากให้น้องรีบอร์นเอาไปให้เพื่อนแล้วนะครับถ้าเกิดมันขายได้เนี่ยพ่อต้องได้เงินแต่ถ้าลูกหายไปพร้อมกับผลพ่อแสดงว่าเพื่อนลูกโดผลพ่อไปแล้ว
โอเคครับ
โอเคเฉย ไหนเช็คหน่อยซิว่าน้องรีบอร์นเอาผลอะไรให้เพื่อนขายบ้างสี่ผลนี้นะครับรวมๆแล้วสิบหกล้านสองแสนนะลูก
ครับผม
มีคิซึเนะแปดล้านนะครับโมจิสองล้านแปดช้างสองล้านเจ็ดแล้วก็ทีเล็กสองล้านเจ็ดนะสี่ผลนี้ลูกคิดว่ามันน่าจะได้เงินสักกี่บาทดีครับลูก
อืมสักสามร้อยครับ
<laughs> สามร้อยเลยเหรอไอ้เหรอไอไอ
ครับ อันนี้ผมเดาครับ
คิซึเนะนี่ได้กี่บาทอะลูกเดาว่าได้กี่บาท
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบครับ
อ๋อคิซึเนะร้อยห้าสิบแล้วโมจิอะ
ประมาณแปดสิบไม่ก็ประมาณห้าสิบครับ
อ๋อโมจิห้าสิบเลยเหรออุ้ยแพงว่ะแล้วแล้วทีเล็กล่ะครับ
ทีเล็กก็น่าจะประมาณถ้าเป็นผลแบบถ้าเป็นใหม่แบบนี้น่าจะประมาณขึ้นห้าสิบได้เลยครับ
อ๋อห้าสิบได้เลยแล้วถ้าเป็นแมมมอสล่ะลูก
ครับ แมมมอสอาจจะเป็นแค่ประมาณเอ่อยี่สิบไม่ก็อาจจะสี่สิบครับ
โอ้โห แมมมอสถูกจังโอเคไม่เป็นไรขอให้มันขายได้จริงเหอะยังไงก็ฝากเพื่อนลูกหน่อยนะครับน้องพี่ฝากหน่อยเด้อสรุปแล้วทั้งหมดนี้ต้องแลกเป็นเงินได้ประมาณสามร้อยถูกไหมครับ
ครับผม
โอเคถ้างั้นระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปล่าเจ้าทะเลแล้วก็นั่งคุยกันเพลินๆรอเพื่อนลูกขายของหน่อยแล้วกันเนาะไปครับ
ครับ จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ ฉีกบ่มีวงเย็บ หัวใจที่ให้เจ้า
โอ้โห
เว้าก็เว้าบ่ได้ จนมาพ้อจังจัง เจ็บปานถูกตีนทัก อุกอักบานผีว่า
อื้อหืออุกอัก
ที่ว่าเขาสิว่าฮอด อ้อนวอนหยดน้ำตาอ่อนหัวใจ อาเพตานอ
<laughs> โอ้โหร้องกันอย่างนี้เลย อุกอักเลยนะครับผมแหมวันนี้มาเพลงอีสานนะครับผมพ่อชักจะตื่นเต้นแล้วดิว่าผลที่พ่อให้ลูกไปให้เพื่อนไปเมื่อกี้เพื่อนลูกในวงการเนี่ยเขาจะขายได้กี่บาทเห็นลูกบอกว่าเป็นเพื่อนในวงการเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อคือแบบคนนี้คือเล่นกับลูกบ่อยไหม
Okay.
บ่อยครับ
อ๋อแต่เราไม่เผยว่าใครใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวเขาโดนแบน
ครับ
มันแอบผิดกฎนิดหน่อยนะครับการซื้อขายผลปีศาจแล้วก็ค่อนข้างเสี่ยงนะสำหรับคนที่ยังเป็นน้องๆหนูๆเป็นเยาวชนนะครับเพราะว่ามันซื้อขายกันมันก็ต้องมีการโกงการเกลียนใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
น้องรีบอลเคยโดนเกลียนมาก่อนไหมครับ
เคยครับ
เฮ้ยไหนเล่าให้พ่อฟังนี่มันเกลียนยังไง
มันแบบ Skibidi Toilet แล้วมันก็ไปเลยครับ แบบมันส่งรูปมาครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ รูปรูปเนี้ยครับแป๊บนึงนะผมหาก่อน
อืม
มันนานแล้วครับ อืมอยู่ไหนวะนี่ครับ รูปนี้ครับ
อ๋อ โอ้โหก็คือมันส่งให้อย่างนี้เลย
ครับ
ก็คือแบบบิดเลย
ครับผม
โอ้โหการซื้อขายผลปีศาจก็มีมิจฉาชีพเหมือนกันนะครับต้องระวังให้ดีแต่สำหรับเพื่อนลูกคนนี้นี่ลูกบอกว่าเคยซื้อขายสำเร็จมาหลายครั้งแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคยังไงก็ฝากหน่อยนะน้องเดี๋ยวพี่ล่าเจ้าหาเงินไปสุ่มผลก่อนเอ้ยเอ้ยรีบอลชนหินลูก เฮ้ยโอ้โหมาพอดีเลยครับ
ผมผมผมเสกครับ ผมเสกครับ ผมเสก
อ๋อโทษทีโอ้ระหว่างนี้เราก็มาล่าบอสฉลามหาเงินสุ่มผลนะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วใช้เงินไปเยอะมากร้อยกว่าล้าน
พ่อครับพ่อครับ
ครับผม
ตำรามังกร
โอ้โหตำรามังกรเฮ้ยว่าแต่ผลมังกรเขา rework เสร็จยังฮะ
ยังครับ
โอ้รออยู่นะครับทีมงานรออยู่นะแอดมินสู้ๆนะครับ love love บอสฉลามตัวนี้เราจะได้เงินเท่าไหร่ครับลูก
ห้าหมื่นต่อหนึ่งตัวครับ หรือไม่ก็สามหมื่น
โอ้แล้วเรามีเงินคูณสองกันด้วยเนาะ
แต่ถ้าไม่มีคูณสองก็จะประมาณสองหมื่นห้าฮะ
Okay.
อ๋อมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ว่าฉลามบักครับ
เขามองไม่เห็นอ่ะ
ปะครับมาอยู่ข้างใต้นั้นเลยครับ
อ้าวแล้วเราตีมันไม่ได้ดิ
ตีได้ครับ ตีได้
อ๋อโอเคโอเค พ่อมองไม่เห็นน่ะ
พร้อมเปิดเคนดูครับ
เฮ้ยแมกมาพ่อไม่โดนอ่ะฝากลูกจัดการที่เหลือด้วยแล้วกัน และแล้วตอนนี้เราก็มีเงินจากการล่าบอสฉลามเมื่อกี้นะครับได้มา สี่หมื่นแปดพัน นะครับผมน้องรีบอลได้เท่าไหร่ลูก
สองแสนสี่ร้อยครับ
เฮ้ยสุ่มผลทีนึงมาใช้เงินเท่าไหร่นะ
สี่แสนกว่าครับ
อ๋อสี่แสนกว่างั้นเดี๋ยวพ่อต้องล่าเจ้าสักสองตัวหรือเปล่าเนี่ยถึงจะได้สุ่มเนี่ยแล้วก็ตอนนี้นะครับถ้าเราออกทะเลแล้วเรือเราพังทำไงครับลูก
Skibidi Toilet ครับ
สกิบีดี้อีกแล้วก็คือตอนนี้เราสามารถซ่อมเรือได้นะครับไม่ว่ามันจะพังแค่ไหนแล้วก็สามารถซ่อมได้ออกทะเลกันยาวๆเดี๋ยวพ่อได้เงินสักสี่แสนพ่อจะรีบกลับไปสุ่มผลเลยพ่ออยากสุ่มมากไม่ได้สุ่มหลายวันแล้วอะเงินเหลือสองบาทอะลูก
เหรอครับ
ครับผมแล้วก็พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะซื้อสายฟ้าถาวรให้นะครับตามคำสัญญาลูกรอหน่อยนะ
ครับผม
พี่เขาไม่เบี้ยวหรอกเพราะเราชนะแล้วไง
เมื่อกี้ผมเอาผลไปให้เพื่อนผมแล้วครับ เขาบอกว่าสี่ผลเนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ
ใช้เวลาขายชั่วโมงนึงเลยเหรอชั่วโมงหนึ่งก็ถือว่าไม่นานมากนะครับเราก็ล่าจงล่าเจ้ารอไปก่อน น่าจะได้เงินหลายแสนอยู่นะ
Okay.
แล้วเขาได้บอกไหมครับว่าเราจะได้ประมาณกี่บาทอะลูก
ประมาณสามร้อยบาทครับ
อ๋อราคาตลาดท้องตลาดตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อุ้ยน่าสนใจว่ะแล้วถ้าเกิดสมมุติพ่อมีแบบรหัสรหัสแบบรหัสแบบตัวเด็กน้อยๆอ่ะเอาไว้สุ่มผลมาขายเยอะๆนี่ได้ไหม
ได้ครับ
แต่มันจะคุ้มเหนื่อยแล้วป่าวะมันแบบหลายร้อยผลเลยเนาะโอ้ยแล้วเจ้าตัวนี้ได้เงินมาสามแสนหก
ผมสุ่มผลได้แล้วครับ
เออพ่อก็น่าจะสุ่มได้แล้วครับแล้วก็จากคลิปที่แล้วนะครับมีคนบอกว่าวิธีหาเงินที่เร็วที่สุดนะครับนั่นก็คือการล่าเจ้าซึ่งพี่ก็เห็นด้วยนะแต่ว่ามันขี้เกียจอะเนาะลูกตี monster ชิวๆดีกว่าเนาะ
ครับตั้ง auto click ไว้แค่นั้นก็พอ
ใช่พวกเรามันสาย macro อยู่แล้วไปกลับบ้านสุ่มผลดีกว่า มาครับลูกชายวันนี้เราจะมาสุ่มผลหลังจากที่ไม่ได้สุ่มมานานหลายวันนะครับหวังว่าดวงเรามันจะสะสมเพิ่มพูนขึ้นทำให้เราได้ผลดีแล้วกันพร้อมยังครับลูก
พร้อมแล้วครับ
หนึ่งสอง สามฮึบโอ้โหของพ่อนี่แบบเฮือผลทรายของลูกเหรอครับ
<laughs>
โอ้โหบอมบอม yes yes เฮ้ย
ผลนี้เป็นผลที่ลาดเจ้าดีมากมากในสำหรับผม
จริงเหรอน้องรีบอลกินเลยเหรอครับ
ครับ
โอ้ my god กินได้ไงเอาพ่อให้ผลทรายแล้วกันอะของรางวัลสำหรับเด็กดีหยุดไปหลายวันนี่ดวงไม่ดีขึ้นเลยว่ะเดี๋ยวเราก็ล่าเจ้ารอเพื่อนลูกขายของไปก่อนแล้วกันยังไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเลยนะลูกคิดว่าเพื่อนลูกจะบิดพ่อไหม
ไม่บิดครับ
อ๋อคนนี้ไว้ใจได้เลยเหรอ
แต่แย่งก็ไม่แน่ครับ
แย่งอะไร
แย่งผลปีศาจ
โอ้โหน่ากลัวว่ะวงการเนี้ยรีบอลครับพ่อคิดว่าพ่อจะทำรายการใหม่ครับผม
รายการอะไรครับ
รายการฟาร์มให้คนดูครับเออมันจะเป็นแบบว่าสุ่มรหัสผู้โชคดีจากทางบ้านแล้วก็มาฟาร์มเงินฟาร์มเลเวลให้เขานิดหน่อยครับเอาเวลาว่างของเรามาฟาร์มให้เขาอะครับเพราะว่าพ่อแบบก็อยากเล่นอะแต่ว่าไอดีพ่อมันตันแล้วไงลูกคิดว่าไง
ก็แจ๋วดีนะครับ
ท่านผู้ชมจะได้แบบว่าเลเวลเพิ่มสักคนละนิดคนละหน่อยก็ยังดีเนาะเรามาฟาร์มให้เขาเขาน่าจะอาจจะเวลตันไปเลยก็ได้นะเพราะพ่อฟาร์มตึงมาก
<laughs> พ่อครับเกาะลับอยู่ข้างหน้าครับ
เฮ้ยโอ้โหไม่ได้มองข้างหน้าเลยมองแต่ข้างหลังถ้างั้นก็ขึ้นไปหาของดีกันดีกว่า ผมไม่ได้เจอเกาะลับมาหลาย อี พี แล้วใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
บนเกาะลับลูกบอกว่ามันมีแบบว่าผลแร่ๆขายใช่ไหมล่ะเฮ้ยรีบอลปลานี่มันตามพ่อขึ้นมาบนบกอ่ะลองดูดิถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเซลฟี่กันเซลฟี่กับปลาตัวนี้กันเซลฟี่ขยับขยับขยับ
หน้าตาน่ากลัวมาก
โอ้โหนี่ครับโปเกมอนตัวใหม่ของผมครับแอดมินวันนี้เราจะมาเลี้ยงโปเกมอนใน Blox Fruits กันนะครับตัวนี้มีชื่อว่าเมกาโลดอนน้อยนะครับผมเป็นโปเกมอนธาตุน้ำแล้วก็สามารถปล่อยไฟฟ้าได้ด้วยนะครับเป็นลูกผสมระหว่างธาตุไฟฟ้ากับ
นะ
เอาลูกค้าโปเกมอนพ่อเหรอ
ผมผมผมไม่ได้ฆ่าครับ
กรงเล็บอยู่ที่มือน่ะเห็นนะ
ผมเจอแล้วครับพ่อ
ตัวขายผลนะนะ
ครับผมส่งสัญญาณขึ้นฟ้าครับ
โอ้สัญญาณขึ้นฟ้าพ่อกำลังไปครับอ๋อขายตรงนี้เหรอเฮ้ยผล
ครับผม
ผลอะไรขายวะเนี่ย
เฮ้ย
ผลอะไรครับ
พ่อครับผลพระขายครับ
ผลพระขายอย่างนั้นหนอล้านสองนี่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยพ่อซื้อได้ประมาณร้อยกว่าผลนะเนี่ยแต่ตอนนี้เราเข้าสู่โหมดคนจนครับ
เฮ้ยพ่อครับเพื่อนผมทักมาแล้วครับ
ครับผม ทักมาว่าไง
เขาบอกว่าผลขายหมดแล้วครับ
ขายได้แล้วเหรอเฮ้ยเอาเรื่องว่ะเด็กคนนี้โอเคงั้นรีตัวรีตัวกลับไปเลยครับกลับไปเลยขายได้เท่าไหร่อ่ะโอ้โหตื่นเต้นว่าไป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 
ครับ เขาขายคิซึเนะได้ร้อยห้าสิบครับพ่อครับเพื่อนผมบอกว่าเขาขายได้หมดสี่ผลเลยครับ
เฮ้ยคือขายหมดไปแล้วเหรอขายเท่าไหร่ครับขายได้เท่าไหร่
ครับ ขายได้คิซึเนะผลหนึ่งร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบบาทอะนะ
แล้วก็ผลช้างครับผลช้างเจ็ดสิบครับ
ผลช้างเจ็ดสิบบาทเลยเหรอขายดีปะก็ยังมีผลช้างอีกสองอันนะเนี่ยรวยเละแล้วอีกสองผลแล้ว
โมจิสามสิบครับ
โมจิสามสิบเอ้ยทำไมมันถูกจังอ่ะเฮ้ยโมจิผลลูกรักแอดมินนะเว้ย
ส่วนผลสุดท้ายครับทีเล็กครับผมขายได้ห้าสิบบาทครับ
<laughs> เฮ้ยทำไมทีเล็กราคามันน่ารักจังอ่ะเฮ้ยทำไมทีเล็กได้ห้าสิบบาทอ่ะ
โคตรเยอะเลยนะครับห้าสิบ
ใช่เหรอห้าสิบบาทนี่เยอะแล้วเหรอ
ครับสำหรับผมนี่ซื้อได้หลายอย่างเลยครับ
ทีซูเนะร้อยห้าสิบช้างเจ็ดสิบเอ่อโมจิเท่าไหร่นะสามสิบ
ครับผม
แล้วก็ทีเล็กกี่บาทนะครับ
ห้าสิบครับ
ห้าสิบร้อยห้าสิบบวกเจ็ดสิบบวกสามสิบสามร้อยตีผลได้สามร้อยบาทเหรอ
ครับผม
มันมันก็ไม่เลวนะลูกอืมมันก็เยอะอยู่นะครับสำหรับผลปีศาจที่ไม่ถาวรว่าแต่เพื่อนลูกพอจะบอกได้ไหมว่าขายที่ไหนครับเผื่อพ่อไปแอบขายบ้าง
เพื่อนผมไม่บอกครับ
<laughs> ไม่บอก อ๋อเป็นความลับทางธุรกิจ
ครับ
อ๋อคนในวงการเขาไม่บอกแหล่งทำเงินกันหรอกใช่ไหมครับผม
พ่อครับเพื่อนผมขอเลขบัญชีด้วยครับ
เลขบัญชีงั้นเหรอครับเอาเป็นบัญชีธนาคารอย่างเงี้ยหรอหรือว่าบัญชี wallet
บัญชี wallet ครับ
โอเคครับพ่อส่งเลขบัญชีไปให้แล้วครับลูก
เดี๋ยวผมส่งให้เพื่อนเลยนะครับ
ครับโอ้ได้จริงว่ะได้จริงว่ะมันขายได้จริงเหรอเนี่ยคือในกลุ่ม Facebook พ่อก็เห็นเขาขายกันเยอะนะเราไปลองขายกันบ้างไหมลูก
ก็ดีนะครับ
ก็ดีเนาะโอนแล้วบอกพ่อนะพ่อหาน้ำกินแป๊บไม่ใช่บิดนะเดี๋ยวมา เฮ้ยจริงเหรอเนี่ยโอ้ตอนนี้น้องเขาก็โอนเงินมาให้พ่อแล้วครับลูกก็คือสามร้อยบาทจริงๆอ่ะรีบอร์นเฮ้ยแจ๋วจัดอ่ะ
หุย โอ้บอกแล้วเพื่อนคนนี้ผมซื้อขายบ่อยแล้วครับ
อ๋อคือคนนี้ของจริงเลยใช่ไหม
ครับผม
อายุเท่าไหร่อ่ะเพื่อนลูกอายุเท่าไหร่บอกได้ไหม
ไม่รู้ครับ
อ๋อเป็นความลับอีกแล้ว
ครับ
โอ้โหแล้วก็ได้เงินมาจริงๆครับท่านผู้ชมผลปีศาจสี่ผลสุดตึงของเราขายได้สามร้อยเมื่อกี้เห็นลูกบอกว่าจริงๆมันไม่ได้สามร้อยใช่ไหมแต่เพื่อนลูกแบบขายให้มันได้สามร้อยใช่ปะ
ครับ
คือตามท้องตลาดมันถูกกว่านี้นิดหน่อยถูกไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ของจริงว่ะเออถามเพื่อนลูกสิว่าสนใจขายเพิ่มไหม <laughs> และแล้วเราก็ได้เงินมาทั้งหมดสามร้อยบาทนะครับกับการเอาผลปีศาจไปขายซึ่งพี่ไม่แนะนำให้น้องๆทางบ้านทำตามนะครับเพราะว่าหนึ่งมันผิดกฎ Roblox นิดหน่อยนะครับอาจจะโดนแบนก็ได้ถ้าเขามีหลักฐานนะซึ่งคลิปนี้เราไม่ได้ขายเองใช่ไหมลูก
ครับ
แต่เราได้เงินมาจริงๆอ่ะเออกับสองนะครับถ้าใครจะขายเองแนะนำว่าอย่าขายเลยเพราะว่ามันเสี่ยงที่จะโดนโกงโดนเกลียนนะครับผมแล้วก็โดนโดนบิดนะครับผมเอาเงินไปสูบอะไรอย่างที่น้องรีบอลส่งรูปมาในตอนแรก <laughs> ก็คืออาจจะโดนอย่างนั้นก็เป็นได้นะเรามีเงินใช้แล้วลูกสามร้อยลูกว่าเราเอาเงินสามร้อยบาทตรงนี้ไปเอ่อทำอะไรดีครับลูก
เอาไป
เอาไปทำอะไรดีนะสามร้อยบาทพ่อมีทางให้ลูกเลือกสามทางสามร้อยบาทนี้นะครับข้อหนึ่งเราจะเอาเงินนี้ที่ได้จากการขายผลปีศาจใน Blox Fruits เนี่ยไปกินขนมกันให้หมดเลยสามร้อยบาทซื้อปีโป้ซื้อไอติมกินซะ <laughs> และสองเราจะเอาเงินสามร้อยนี้นะครับไปเติม Robux ให้กับ ให้กับพ่อ <laughs> กับข้อสุดท้ายครับผมเราจะเอาเงินสามร้อยบาทนี้ไปลงทุนทำคลิปใหม่มาให้ท่านผู้ชมเราดูกันนะตรงนี้นะครับเราต้องการให้คนดูที่ดูอยู่ตอนนี้พิมพ์คอมเมนต์เลยครับว่าอยากให้เอาเงินตรงนี้ไปทำอะไรนะสามร้อยบาทมันก็ไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยใช่ไหมลูก
ครับ ถ้าใครอยากซื้อขายนะครับผมแนะนำให้ตรวจเช็คอะไรให้มันดีๆก่อนนะครับ อาจจะโดนโกงหรือว่าโดนแบนนะครับผมอาจจะที่แย่กว่านั้นคือแบบทั้งโดนแบนทั้งแบบโดนโกงเลยครับผมแนะนำให้ศึกษาดูดีๆก่อนนะครับ
การซื้อขายมีความเสี่ยงนะครับทางที่ดีก็ไม่ต้องทำตามหรอกอันนี้พี่กับน้องรีบอลแค่อยากทดลองดูเฉยๆนะครับอ่ะก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยว่าอยากให้เงินสามร้อยนี้เอาไปทำอะไรกันนะสำหรับวันนี้เราสองคนก็สนุกมากเลยนะครับได้ลองเอาผลปีศาจไปขายด้วยอยากลองทำมานานแล้วน้องรีบอลคิดว่าไงครับสนุกไหมครับ
สนุกครับ
สนุกนะครับช่วงนี้ก็ Blox Fruits ไม่ค่อยอัปเดตเลยนะเราก็หาอะไรทำกันไปเรื่อยเปื่อยนะครับใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะเดี๋ยวฝากน้องรีบอลบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยครับลูก
ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกับคุณพ่อด้วยนะครับ
อ่าเฮ้ยหรือว่าเราจะเอาเงินสามร้อยนั้นไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าให้น้องรีบอลเนี่ยก็แบบไม่อยากเห็นลูกอยู่ในสภาพนี้ <laughs> โอ้น่ารักเลยหมาน้อยสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม
<laughs> บ๊ายบายครับ
ของพ่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของลูก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะอันนี้ผมต้องได้คนละครึ่งไม่ใช่เหรอครับ
เอ่อเจ็ดสิบ สามสิบ
ผมเจ็ดสิบพ่อสามสิบ
ไม่ไม่พ่อเจ็ดสิบลูกสามสิบ
เอ้า
เอางี้พ่อหกสิบลูกสี่สิบ
ไม่เอาจะเอาห้าสิบกับห้าสิบ
<laughs> โอเคยอมยอมยอมห้าสิบก็ห้าสิบ